บิณฑบาตนี่รู้สึกพระจะลืมตัวไม่รู้ตัวหรอก บางรายนะไม่ได้หมายถึงทั่วไป ตามันลักษณะไง ก็เคยสอนแล้วนี่ บิณฑบาตที่ว่าเป็นวัดเป็นข้อปฏิบัติของพระ นั่น บิณยังไง นั่นสิ ก็ท่านก็บอกว่าสังรวมสังรวมอยู่แล้วคำว่าปัตตสัญญีไม่เพียงแต่ ฉันในบาตรดูอยู่ในบาตรบิณฑบาตก็ดูอยู่ในบาตร ปัตตสัญญีปิณฑปาตังหรือว่าไง มันเข้าได้ทั้งการบิณฑบาตด้วยเป็นความสังรวม อย่าให้เห็นนะกิริยาไม่น่าดูนะเธอเธอมองมอง เหมือนคนไม่ไม่มีสติเหมือนพระคึกคะนอง เรื่องความคึกคะนองก็ทราบแล้วว่ามันเป็นเรื่องอะไร มันเป็นมารของตัวเองมารของศาสนา คือเรื่องของกิเลสลืมตัวน่ะ ผู้ปฏิบัติธรรม ต้องเป็นผู้ไม่ลืมตัวเสมอสติเป็นเครื่องกำกับความสวยงามของ พระการเคลื่อนไหวของพระทุกอาการไม่ว่าภายนอกภายในจะเป็นไปด้วยสติทั้งนั้น อะไร ดูบาตรเจ้าของแล้วเคยพิจารณายังไงจะพิจารณาเป็นธาตุหรือเคยภาวนายังไงก็ปฏิบัติตามหน้าที่ตามเรื่องของตัวเองไปอย่างนั้น ดูในบาตรอาหารเป็นอะไรบ้างตามที่ท่านสอนไว้ในปฏิสังขา จะเป็นธาตุหรือเป็น อะไรก็แล้วแต่จะพิจารณา ซึ่งเป็นเรื่องของธรรม อย่าให้เห็นนักกิริยาไม่ดี เธอเธอมองมองแล้วมองโน้นมองนี่โลเลโลกเลก แล้วยิ่งไม่น่าดูเลยนะ เพราะ เพศเนี่ยผ้ากาสาวพัสเนี่ยเป็นผ้าที่เยี่ยมที่เอกที่สุดอำนาจมาก อย่างลึกลับ อยู่ภายในตัว เพราะพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ครองผ้ากาสาวพัสนี่สีนี้ทั้งนั้นนั่น ฟังที่ว่าพระพุทธ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และพระสาวกอรหันต์อรหันต์ทุกๆพระองค์อีกเหมือนกัน ครองผ้ากาสาวพัสนี่ และท่านนั้นนี้เป็นผู้สิ้นกิเลสเลิศเลอหมดทุกทุกพระองค์แล้วแล้วผ้า อันนี้ก็ครองท่านผู้เลิศเลอเพราะฉะนั้นผ้านี้จึงมีอำนาจอยู่อย่างลึกลับ อย่างการตำหนิติเตียนพระเจ้าพระสงฆ์นี่ ประชาชนญาติโยมเขาเห็นอยู่ตาตาเขามีหูเขามีเขาทำไมจะไม่รู้ว่า เป็น ความดีหรือความไม่ดีความผิดหรือความถูกของกิริยาแห่งพระที่แสดงออกแต่เขาไม่กล้าตำหนินิ่งๆเฉยๆก็เพราะเรื่องของผ้าเหลืองเป็นสำคัญมากทีเดียวนะ เนี่ยอันนี้เราก็เคยได้ยินจนชินหูมาแล้วแต่เพราะอย่างยิ่งพวก เจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นน่ะเขาบอกว่าโอ้ยเล่นกับพระนี่ผมไม่อยากเล่นนะว่าไง ท่านมีเรื่องอะไรแล้วพอผมหลีกผมจะหลีกเอาผมผมไม่อยากเล่น ถึงท่านผิดก็ตามผ้าเหลืองนั่นน่ะสำคัญเขาว่าเล่นกับพระนี่ซวยอ่ะว่างั้นเขาว่างี้เลยนะ ผมได้ยินอันนี้ ก็จริงเรายอมรับทันทีเลย เพราะผ้าผ้าผ้าเหลืองเนี่ยสำคัญมาก มีอำนาจมากลึกลับอยู่ เพราะเป็น ผ้าที่เคยครองพระพุทธเจ้าพระสาวกอรหันต์ที่เป็นผู้วิเศษมา นานแสนนานและทุก พระองค์ด้วยนะไม่ได้เว้น จะไม่ครองผ้ากาสาวพัสเนี่ย ผ้ากาสาวพัสแปลว่าผ้าย้อมฝาด ซึ่งยังแก่นขนุนย้อมแก่นขนุนส่วนมากนิยมกันย้อมนั่นแหละ ส่วนมากก็มีสีนี้ก็เป็นอนุโลมกันไป เป็นหลักธรรมชาติจริงๆก็ย้อมแก่นขนุนย้อมกลับ ถึงท่านถึงว่าผ้ากาสาวพัสแปลว่า ย้อมฝาด เป็นว่า นี่ สีผ้าหรือผ้านี่เป็นเป็นสำคัญมาก เขาจึงไม่อยากตำหนิติเตียนสำหรับพระสำหรับศาสนาสมมติ คำว่าศาสนาศาสนาที่เขาไม่อยากติเตียนก็ ก็เพราะศาสนานี่ เป็นพระวาทคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกทุกพระองค์สอนแบบเดียวกันหมดด้วย คือสอนด้วยความถูกต้องแม่นยำเหมือนกันหมดด้วย จึงมีอำนาจมาก คำว่าศาสนาศาสนธรรมศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์พระองค์เนี่ย มีเป็นแบบเดียวกันในตำรับตำราก็บอกว่าอย่างนั้น ไม่มีองค์ใด ที่จะสอนผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากกัน ในหลักความจริงทั้งหลายแห่งแห่งธรรมเป็นอย่างนั้น ว่าท่านเอาเอาธรรมเหล่านี้ มาสอนโลกมารื้อขนสัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์และย่น วัฏวนเข้ามาคือการเกิดแก่เจ็บตายซึ่งเป็นของที่ยืดยาวหาประมาณไม่ได้เลยคือไม่มีที่ตั้งต้น และไม่มีที่สุด ของเงื่อนปลายถ้าไม่มีธรรมนี้เป็นเครื่องตัด ให้สั้นเข้าสั้นเข้าสั้นเข้าจนกระทั่งตัดให้ขาดนี่เป็นหลักธรรมที่ตายตัว ดังที่เคยพูดแล้วเพราะฉะนั้นศาสนธรรมนี้จึงเป็นธรรมประจำโลกมานานแสนนานเพื่อเหมือนกับ ยาและหมอ แก้โรคนั่นเอง ถ้ามีแต่โรคอย่างเดียว โรคอย่างเดียวมันความชั่วไอ้ของแสลงกับโรคมันพันกันไปตลอดเวลา มันติดพันกันไปอย่างนั้นที่จะทำให้กำเริบเสบสารได้สร้างวัฏวนมากเข้ามากเข้า นี่เราเรียกโรคกับกิเลสมันอันเดียวกัน จึงต้องมีหมอมียาคอยกำกับ เพื่อให้ความบรรเทาและ แก้โรคจนกระทั่งถึงโรคหายขาดก็เท่ากับตัดวัฏวนทางฝ่ายกิเลสก็เท่ากับตัดวัฏวนให้ขาดเช่นผู้สำเร็จ อรหัตภูมิแล้วเป็นผู้ที่ตัดขาดจากโลก แล้วนอกจากนั้นก็เบาบางเบาบางมาอนักพระอนาคาพระสกิทาพระโสดากัลยาณชนผู้มีบุญ ได้สร้างความดีเอาไว้เพราะหลักศาสนธรรมเป็นเครื่องพร่ำสอนแนวทางให้ดำเนินนั่น นี่เป็นหลักตายตัว มาดั้งเดิมด้วย ผ้ากาสาวพัสตร์นี้จึงเป็นสำคัญและศาสนธรรมจึงเป็นสำคัญที่จะดูถูกเอาเฉยๆนี่ มี ก็เป็นบาปอย่างว่า นี่แหละที่ญาติโยมประชาชนเขาเห็นพระเขาไม่อยากตำหนิทำหูหนวกตาบอดไปซะบ้างอะไรอย่างเนี้ย ก็เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ พระเณรนั่นผิดจริง แต่ผ้าเหลืองท่านไม่ผิด ศาสนธรรมท่านไม่ผิดนี่ นั่นน่ะมันจะกระเทือนตรงนั้นน่ะ แล้วถ้าขาดทุนหรือว่าไปผลผลลบแก่ผู้ตำหนิก็ไปเป็นตรงนั้นทั้งๆที่ไม่มีเจตนาจะตำหนิผ้าเหลืองแหละ มันก็เป็นได้ไม่ตั้งใจจะตำหนิศาสนธรรมแต่มันก็เป็นไปได้มันเกี่ยวโยงกัน นี่นะเราก็อย่าลืมเนื้อลืมตัว ตั้งแต่ประชาชนญาติโยมเขายังขยะแขยง ในเรื่องที่จะทำความกระทบกระเทือนแก่ ศาสนธรรมและ ผ้ากาสาวพัสตร์แต่เราเองผู้ครองผ้ากาสาวพัสตร์ไม่อายผ้ากาสาวพัสตร์จะอายอะไร เนี่ยสำคัญตรงนี้จึงตั้งใจปฏิบัติให้ดี ชีวิตจิตใจเรามาสัมผัสสัมพันธ์กับ ผ้ากาสาวพัสตร์กับวงศาสนานะว่าเรามีอำนาจวาสนาบุญญาที่สมภารพอสมควรแล้วจึงได้มาครองผ้าประเภทนี้ และได้ รับอรรถธรรมของพระเจ้าประพฤติปฏิบัติ ก็เหมือนอย่างที่ว่าคนเป็นจำนวนหมื่นหมื่นแสนแสนนั่น กับคนจำนวนสองสามคนคนจำนวนหมื่นหมื่นแสนแสนไม่มีแต่โรคเต็มตัวแล้วไม่มีหมอไม่มียาเลยนะ กับคนสองสามคนที่มีหมอและยาเป็นผู้ตามรักษาใครมีคุณค่าใครมีสาระ ต่างกันฟังสิ นี่แหละเทียบกันได้อย่างนี้ไม่มีผิด เนี่ยเวลาเราได้มาบวชในศาสนาจึง ให้พยายาม ประพฤติปฏิบัติตัวให้ดีแล้วเชื้อของศาสนาที่เป็นความดีงามให้เป็นเข้าประดับใจ หากจะได้ เปลี่ยนแปลงจาก เพศอันนี้ด้วยความจำเป็น ก็ เรื่องภายในสิ่งที่เราจะพึงประพฤติปฏิบัติหรือภายนอกก็ตามที่เป็นอยู่ในวิสัยของเราที่จะพึงประพฤติปฏิบัติและบำเพ็ญได้ทำได้ให้เราพึงพยายาม เราอย่าปล่อยอย่าละเพราะอันนี้เป็นพื้นอันสำคัญที่จะเป็นเครื่องบำรุงหรือสนับสนุนจิตใจ ให้ ได้เกาะได้อาศัยพอเป็นที่ร่มเย็น การบิณฑบาตไม่ว่าในหมู่บ้านในที่ไหนก็เหมือนกัน อย่าเดินเร็วจนเกินไปอันนี้เคยเตือนเคยสอนเสมอ อะไรไอ้อ้วนมึงยังไอ้ มันจะหากินน้ำเลยอ๋อเดี๋ยว ลูกมึงเอ้า เอ้า แม่อยากไม่อยากจัดหลดดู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 เอ้า ปุ๊บปุ๊บเนี่ย อะไรแบบนี้ ฮะ เอามือเจ้ามือแรงปุ่นไปลอยค่อยเฮาคน เขามาคั่วเนี่ยไอ้ มือเจ้าไปเฮาล่อเฮา ไอ้นี่ละตัวสำคัญ นั่น พอได้ยินเสียงอัดเสียงทำอ้อรอดไปเลยไอ้นี่ ตอนนี้งานก็จะยุ่ง นะพอพรรษาแล้วมันหนักมีนั่นแหละดังที่เราเห็น ทุกๆปี แล้วพระอย่าลืมเนื้อลืมตัว ตลอด อิริยาบถตลอดเวลา เพราะกิเลสมัน มันไม่มีละคำว่าเผลอตัวถ้าเราจะพูดถึงว่าเผลอไม่เผลอแล้วกิเลสไม่มีการเผลอตัวเพราะเป็นหลักธรรมชาติซึ่งคล่องตัวมา ภายในหัวใจของสัตว์โลกนานแสนนานแล้ว ท่านอธิบายในเรื่องอริยสัจสี่ ถึงพูดถึงเรื่องของทุกข์เนี่ยแหมน่าสลดสังเวชมากนะ อธิบายไว้ในปริยัตินะ พูดถึงเรื่องความเกิดตายของสัตว์โลกนี่จนถ้าคนผู้ที่จะเหลือเชื่อก็ก็เหลือเชื่อจริงๆท่านว่า แต่ความจริงมัน มันเลยความเหลือเชื่อไปซะอีกท่านว่างั้นนะ คือเรื่องความทุกข์ความเป็นมาของ สัตว์โลกที่มีกิเลสเป็นอันเป็นยาพิษเข้าเคลือบแฝงอยู่นี่ เป็นมานานแสนนานจนไม่มีคำว่าไม่ ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าตั้งต้นที่ตรงไหนนะฟังสิ นู่นน่ะ แต่มีอีกข้อหนึ่งที่ว่าถึงไม่ทราบว่า ภพชาติกองทุกข์ที่ตามภพชาติมานั้นน่ะตั้งต้นที่ตรงไหนก็ตามท่านว่า ให้ทำเหมือนเนี่ย หนามยอกเท้าอย่าไปถามหาสกุลหนามมามาจากไหนจากไหนให้รีบถอดรีบถอนหัวหนามออกทันทีแล้วใส่ยาเข้าไป ฝ่าเท้าจะได้หายโดยไม่ต้องไปถามหาโคตรหาแท้ของหนามแหละท่านว่านี่ฟังสิเป็นข้อเปรียบเทียบ อันนี้แม้ภพชาติของเราที่ว่านานแสนนานจนไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าตั้งต้นมาแต่เมื่อไหร่นั้นก็ตาม หัวหนามคือกิเลสให้รีบถอดรีบถอนยาคือความดีทั้งหลายให้ใส่เข้าไปทั้งนี้ ข้อเทียบของท่านเก่ง ละเอียดละออไหม ซึ้งไหม ให้รีบใส่ยาเข้าไป แล้วแผลนั้นก็คือภายในจิตใจของเราที่ถูก หนามได้แก่กิเลสเสียดแทงนั้นน่ะจะค่อยหายไปหายไป แล้วก็ ตัดภพชาติเข้ามาโดยลำดับลำดับ จนกระทั่งถึง ภพชาติขาดไปทั้งทั้งที่ แต่ก่อนนะภพชาติไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยว่าตั้งที่ตรงไหนแต่ก็มาสามารถเพราะอำนาจแห่งความดีตัดภพชาติลงได้ว่าสิ้นแล้วสิ้นสุดแล้วในการเกิดตายเพราะกิเลสสิ้นสูญไปด้วยอำนาจแห่งความดี นี่ที่เทียบกับว่ายา พอก หรือใส่ลงไป ในแผลที่ฝ่าเท้านั่นฟังเอา นี่ล่ะ ยิงขนาดไหน พระองค์พระพุทธเจ้าได้ตรัสแล้วเอกนามจริงไม่มีสองคือใคร แปลว่าอะไรเอกนามจริงหนึ่งไม่มีสอง คือพระวาจาของพระญาณอย่างทราบของพระพุทธเจ้า ไม่มีสอง พระวาจาของพระพุทธเจ้าที่ตรัสออกมาแต่ละคำแต่ละประโยคนี่หนึ่งเนี่ยไม่มีสองนี่ พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมา ในโลกนี้แต่ละองค์เท่านั้นนี่ก็ไม่มีสอง นี่เป็นคำแน่นอนตายตัว ท่านแสดงนะ พูดถึงท่านแสดงถึงเรื่องอริยสัจที่ว่านี่น่าสลดสังเวชอยู่มากมายนะ คือความทุกข์มันเป็นมาอย่างถึงขนาดนั้นแล้วนะ เพราะ สมุทัยเป็นต้นเหตุ ท่านบอก คือทุกข์นี่เป็นตัวผล ไม่ว่าจะออกเกิดไปภพใดชาติใดทุกข์นี้จะติดตามเพราะสมุทัยเป็นเชื้ออยู่ภายในจิตใจให้ปรากฏในภพชาตินั้นๆท่านว่า แล้วออกจากนั้นท่านก็อธิบายถึงเรื่องมรรค มรรคเป็นเครื่องตัดรอนเป็น เป็นเครื่องบั่นทอนเป็นเครื่องสังหารท่านว่า มรรคถ้าเราจะพูดทั่วๆไปก็คือความดี ความชั่วก็หมายถึงกิเลสความดีก็หมายถึงมรรคหมายถึงธรรม นะแก้นี่อันนี้เป็นเครื่องแก้กัน แล้วทุกข์ก็ค่อยดับไปดับไปที่เรียกว่านิโรธนิโรธทุกข์ดับโดยสิ้นเชิงนิโรธก็เรียกว่านิโรธแสดงตัวเต็มที่เนี่ยเพราะอำนาจของมรรคที่มีกำลังที่ก็ดังที่เคยอธิบายไว้แล้วอยู่ที่ตรงไหน นี่เราพูดถึงเรื่องอริยสัจที่ท่านอธิบายอริยสัจในพระไตรปิฎกแปล นั่นมันแปลออกมา อธิบายโอ้น่าฟังมากนะ แล้วถ้าหาน่าจะจะรู้สึกถ้าจะรู้สึกตัวก็มันก็ควรจะรู้สึกแล้ว เราไปเคยชินอะไรกับทุก ความทุกข์ความลำบากเพราะอำนาจของกิเลสที่ ทำพิษเรามานานแสนนานแล้วเรารู้เรื่องรู้ราวยิ่งกว่าสัตว์อันนี้ก็เป็นวาสนาของเราอย่างยิ่งอันหนึ่ง เรายังรู้เรื่องรู้ราวเรานั้นสัตว์เหล่านั้นทั่วไหนที่จะไม่ถูก สิ่งเหล่านี้ ทรมานหัวใจ ทรมานกาย เรื่องของกิเลสกองทุกข์ เขาไม่รู้นะ อืมทนทุกข์ทรมานไปอย่างนั้นเรานี่รู้ด้วยเนี่ย มันต่างกันตรงนี้และสามารถที่จะแก้ไขถอดถอนและ